ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายการผะหยาภาษิตสะกิดใจมือนี้กับผมอดิศรเพียงเกต
ผมครูเวียงวรเชษฐ์ครับ
ครับขอเสนอผญาคำที่ว่า อันว่าเสือสางสร้างกวางฟ้านอาศัยป่า
ป่าอาศัยสัตว์สิ่งฮ้าย จั่งหนาแน่นมืดมุง
ครับ คำศัพท์ที่ยากที่ท่านผู้ชมอยู่ภาคอื่นเบิง คำว่าสางนี่ก็คือผีสางนั่งไม่เนาะ
ผีสางนางไม้
อ๋อคำศัพท์เนาะ
ครับ ครับ
ฟ้านนี่ก็คือ
เก่งบ้านเฮา
ฟ้านตัวน้อยก็กวง
ควง
เก่ง
ควง
กับฟ้านอันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
แล้วก็หนาแน่นมืดมุ่งแปลว่า
มันก็หนาไปเบิดแล้วทั้งสัตว์สาว่าสิ่งหลาย
ป่าหนาทึบ
คันป่าหนาทึบเนี่ย
ป่าดงดิบ
ครับ
ละใครทำนองน่ะเนาะ
ครับ
หมายก็ว่า ฟังไปนะครับอันว่าเสือสางสร้างกวางฟ้านอาศัยป่า
ป่าอาศัยสัตว์สิ่งฮ้าย จั่งหนาแน่นมืดมุง
คำแปลโดยวิสาคันทัพสกอนเนาะ
ครับเอา
เนาะเพิ่นเขียนเป็นกรแปดไปว่า อันเสือสาง เฮ้ยเสร็จแล้วไปคันว่าไทยมันตกหงวะ
แม่นบ่
แม่นบ่
ปันอึ้งตกหมวกดิตกหมวกสิ
อันเสือสางม้าช้างทั้งกวางเก้ง ไม่ยำเกรงป่าภัยไม่ไหวหวั่น อาศัยป่าป่าก็ได้อาศัยมัน จึงเป็นดงคงมั่นร่วมกันเป็น
คือว่าขันป่าหนานี่สัตว์สาวาสิ่งก็หลาย เสือสร้างก็หลายคนก็บ่กล้าเข้าไปในป่าเด้ ที่นี่ขันตัดป่าเบิดเสือก็บ่อยู่สร้างก็บ่อยู่คือกัน สร้าง
ขี่กระปอมกระโบอยู่
ย่านคนคือกัน สังเกตบ่ว่า มองได้ให้ๆนี่ คือจังป่าไม้นี่คันเอาตำรวจป่าไม้เข้าไปก็ยังบ่ทันอยู่ดีปานใด คนยังตัดไม้อยู่ คันว่าผีมองอันให้ว่าซั่นบ่มีผู้เข้าไปใกล้
ครับ
เห็นบ่ดอนตะปูนั่น กงไม้เหลือหลายเด้ดอนตะปู คนมันย่าน
เขาเลยบวชต้นไม้เลย
เขาเลยบวชต้นไม้ มันจึงอยู่ได้เสือสร้างก็อยู่ได้ เดี๋ยวนี้สร้างก็บ่มีแนวกินก็แตกลงมายำรถ10 ล้อพุ่นเลยอยู่แถวสระแก้วก็ได้
ครับ <laughs> มากิน ผลหมากรากไม้มากินกล้วยมากินมันสำปะหลังของพี่น้องประชาชนเบิดนะครับ
มันจำเป็นเพราะว่ามันบ่มีแนวกินคือกันอยู่ในป่าก็ได้ต้นไม้ก็หมด อันใดก็หมด
หมายก็ว่าขันไปป่าดงดิบผู้ใดเข้าป่าไปนี่หลงทางเด้
ครับหลงทาง
ป่าดงดิบนี่หลงทางง่ายที่สุด
หลงทางพอหาเจอหลงเธอพี่หมดทาง
โอ้ย ว่าจ้างว่าเดี๋ยวเจ้า เฮ้ยเนาะ
<laughs> มันธรรมดาเด้
โอ้ยคู่เวียงมันเป็นหลอยอีหยังบ่เนี่ย
บ่เหลียวธรรมดาบ้านเมียงนี่เลยก็ได้
<laughs> หลงทางเสียเวลา
หลงติดยาเสียอนาคต
ครับ เพราะนั้นหลงทางนี่ในป่าดงพงไผ่เขาว่าเขาป่านี่มีลิงตัวหนึ่งอยู่ได้ ลิงกินหยังให้กินน้ำลิง
ผมบ่เบื่อแน่นอน
ครับ
คันลิงกินหยังนี่คนกินได้
คันหมายความว่าคันอยู่ป่าผู้เดียวคันว่ามีวีซ่าที่อยู่ในป่าคือทหารเขาเลี้ยนมานี่ตาย
ครับ
ไปกินเห็ดเบื่อแน่ไปกินนั่นเบื่อแต่ว่าคันมีลิงตัวหนึ่งลิงกินหยังให้กินน้ำมันลิงโหลด
โอ้แสดงว่าอาศัยลิงตัวสันเฮา
แต่ว่าลิง อยู่ลพบุรีเนี่ยก็แบ่งเป็นพรรคเป็นพวกได้
แม่นบ่ลบกันเงื่อนนี่ก็ได้
โอ้ยให้ก็คนนี่มึงว่าคนเอาตัวอย่างลิงว่ะ
แต่ว่าลิงตัวหนึ่งเขาสอนนั่งสมาธิดีๆอยู่ลพบุรี
ไปเถอะ
เขาเฮ็ดคือจังอาสมนี่แหละให้มันอยู่เขาไปนั่งกันนั่งสมาธิเฉยตัวอื่นที่หยอกกันก็บ่นั่งนั่นลิงสอนได้มิฉะนั้นพี่น้องประชาชนบ่ต้องตกใจเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสอนบ่ได้บ่มีดอกเพราะตั้งแต่ลิงเขายังสอนได้
โอ้ยหาบอกอะไรมันเบิ่งโทรทัศน์ดูซุมื้อนี่
สอนเล่นละครก็เล่นได้ไหมลิงไหม
มันบังคับมัน
บ่ได้บังคับสอนมัน
เอาย่ำอย่างกับสิว่าลูกหลานสอนลูกหลานอยู่กับโทรทัศน์ไหม บ่มีเวลาเลี้ยงลูก
บ่มีเวลาเลี้ยงลูกพี่น้องเขาแต่โทรทัศน์เลี้ยงลูก ตื่นเช้าขึ้นก็กดโทรทัศน์ตับให้มันคันกับการ์ตูนอีแอกอีแอกนั่นจ้าอาจะจริงจ้าอยู่แตะบ่ทันเจียง <laughs> ซ้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่สอนแน่ล่ะหูปากมันว่า
บอกพ่อไง
น้ำพ่อบุญจริง
เอาบุญวะ
พ่อใหญ่สอนใหญ่ สอนแม่บ่ได้
นี่ก็จะว่าคันผู้ใดมีโทรทัศน์หลายเครื่องมีโทรทัศน์8เครื่อง3เครื่อง2เครื่องในบ้านเท่ากับมีผีในบ้านเท่านั้นแหละ จับว่ามันสอนอย่างแน่ด้วยนะ
แม่นถูกต้อง
สอนอย่างอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทีวีโทรทัศน์นี่ก็ ผู้ใดมักซองไหนก็เบิ่งซองนั้นเอาผู้ลางคนกับบ่ได้สาระผู้ลางคนก็ได้สาระก็แล้วแต่หน้าจิตตังดอกบัวมันมี 3-4 ดอกดอก
แต่ว่ารายการเฮานี่
ครับ
เขาสิบอกว่ารายการนี้เด็กต่ำกว่า13ขวบห้ามดูเขาสิว่าซั่นบ่ <laughs> คือสิบ่ว่าดอกเนาะ
โอ้เด็กน้อยกับโอ้สอนความผู้ใหญ่ได้เสมอเนี่ยครับ
เด็กน้อยสอนความ
13 ปีนี่เป็นบ้าเป็นสาวแล้วเด้
แม่น
ครับ แต่ว่าบอกยากก็แล้วกันล่ะเสมอนี่
บ่มันละครน้ำเน่าเนาะ
ว่าแม้ที่เป็นนครธรรมะโอเสนี่ว่าเป็นพื้นฐานครับผะหยาภาษิตมื้อนี้จึงให้ ว่าทุกอย่างมันส่งเสริมซึ่งกันและกัน
อาศัยซึ่งกันและกัน
บ่เป็นว่าผู้ใดอยู่ผู้เดียวแต่อยู่ได้โดดๆอันว่าเสือสางสร้างกวางฟ้านอาศัยป่า ป่าอาศัยสัตว์สิ่งไห้จึงหนาแน่นมืดมุ่งครับมื้อนี้ขออำลาพาจากครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน